สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูคั่วผักกาดเค็มหรือว่าผัดผักกาดดองใส่ไข่นะคะเป็นเมนูง่ายเครื่องปรุงไม่เยอะค่ะ ก่อนอื่นถ้าเราได้ผักกาดเค็มมานะคะก็ชิมก่อนค่ะว่ามีความเปรี้ยวหรือเค็มมากเกินไปไหมถ้าเค็มมากเปรี้ยวมากก็ล้างก่อนนะคะเสร็จแล้วก็มาหั่นมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะค่ะน้ำมันลงไปพอประมาณนะคะแล้วก็จะเป็นพริกขี้หนูกับกระเทียมลงไปผัดค่ะพริกขี้หนูกับกระเทียมเราจะซอยแบบนี้นะคะหรือว่าจะไปโขลกก็ได้ค่ะถ้าเรานำไปโขลกก็จะอร่อยแซ่บนัวไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ผัดจนพริกกับกระเทียมเหลืองหอมดีแล้วนะคะเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะเราจะใช้ไข่ไก่อยู่สองฟองนะคะเสร็จแล้วเราก็คนไข่ขยี้ไข่เบาๆนะคะ พอไข่เริ่มเซตตัวไม่ต้องให้สุกมากเกินไปนะคะเราก็นำผักกาดดองที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้ได้ประมาณนี้เราก็มาปรุงรสกันนะคะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะเพื่อเข้าไปตัดเค็มหรือว่าตัดเปรี้ยวของผักกาดดองนะคะคนคลุกเคล้าค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะวุ้นเส้นลงไปเลยค่ะวุ้นเส้นที่เราแช่จนนิ่มดีแล้วนะคะ ผัดจนวุ้นเส้นสุกนิ่มดีแล้วนะคะเราก็จะใส่หอมแดงซอยต้นหอมผักชีซอยนะคะแล้วก็คลุกเคล้าอีกทีเพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเมนูนี้กินกับข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆหรือว่าจะไปคลุกข้าวสวยนะคะก็อร่อยเด็ดค่ะลองทำกันดูนะคะขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิกเมืองละปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอาลำพูนเนอเจ้า